อย
สวัสดีครับผมเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์เต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ขุนศึกมวยไทยครับ
อยู่ที่
กระบี่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่นู่นเลย แล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมบ้าง
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบเก้าจะยี่สิบ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าเจ็ดห้าแปดครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเบคเนาะไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเป็ก วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆรอดูครับ
แต่อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เทียนงามครับ
เปงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่นู่น
วันนั้นต่อยปล่อยครับที่จริงก็ร้อยสี่กับ
อ๋อ อืมต่ออ๋อไปปล่อยไปต่อยวันนั้นก็ชนะมาแต่วันนี้ร้อยสิบสี่เนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
เพชรน้ำเปรตครับ ชนะ ใช่ หนึ่งปอนด์ครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
ผ่านแล้ว เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็คุมสองกิโลแต่ลดอ่ะสี่กิโล
<laughs> ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลัก
เจ็ดแปดสิบครับ
ขนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาวันนี้เชียร์ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่องห้าเลยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ผมครับ